สวัสดีจ้า Hello 大家好 เลยเจ๋งส่งไป大家睇 มาทำกับข้าวให้ดูเช่นเคยจ้า วันนี้ทำกับข้าวสองอย่างก็จะมีทอดปลาสลิดแล้วก็ผักผักกับอ่ากุนเชียงนะคะกุนเชียงจีนแล้วตอนนี้เรามาทอดปลาสลิดกันก่อนเลยจ้า 今日有兩樣餸㗎，有誒煎魚啦，同埋炒菜啊，臘腸炒啊菜心嘅。而家就煎魚先。ทอดปลาสลิดก่อนจ้า ใส่น้ำมันนะคะ 放啲油落去要嚟煎魚嘅。โอเค ทอดปลาสลิดก่อนจ้า 煎呢個誒鹹魚。呢個泰國鹹魚㗎，曬一日啫，曬一日嘅ปลาสลิดนะคะ ทอดนะคะ สามตัวเราจะทอดสามตัวนะคะ ทอดปลาสลิดสามตัวจ้า โอเคจะใช้เวลาทอดนานหน่อยนะคะก็มา有耐少少咧煎啊啲魚啊，呢啲魚咧種魚咧就煎耐少少嘅啊。好啦，轉頭見到มาเจอกันใหม่จ้ามาจ้าเรามาผัดผักกันเลยนะคะ ผัดผักกันเลยจ้า อันนี้เป็นผักกวางตุ้งนะคะ แล้วก็มีกระเทียมที่เต้าเยาเอ่อชอยซ้ำตรงหมายซุนหยงอ่าเยื่อเฉาแบบ เฉาหลาบเชิง อันนี้เป็นกุนเชียงที่เอาไปนึ่งแล้วใส่เหล้านิดหน่อยเราเอาไปนึ่งก่อนเราเอามาผัดนะคะถ้าเอาไปทอดก่อนแล้วเอามาผัดเนี่ยมันจะดำไวนะคะมันจะไม่มันจะแข็งมันจะไม่อร่อยต้องเอาไปนึ่งซะก่อนแล้วถึงจะเอามาผัดนะคะโอเคนะคะ โอเค เรามาทำกันเลยจ้า โอเคชักกระทะก่อน ชักกระทะก่อนจ้า ใส่น้ำมันเข้าไปนะคะ ฟองที่เหยาเหรอเฮ้ยละ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อน ตั้งที่เหยาหยิดเจ้าสิ้น ใส่เข้าไปเลยจ้า น้ำมันจะไม่ร้อนมากนะคะ เราใส่ลงไปเลยนะคะ โอเค ใส่พริกไทยเข้าไป 放胡椒粉落去，少少胡椒粉，加少少糖，因為臘腸咧有啲甜嘅啊。กุนเชียงจะมีรสหวานนะคะ เราจะใส่น้ำตาลแค่ครึ่งช้อนพอ รออีกสักพักหนึ่งก่อน 好啦，開始落啲臘腸落去啦，ใส่กุนเชียงเข้าไปจ้ะ ตามด้วยซีอิ๊วนิดนึง 落少少豉油落去啦，唔使落蠔油噶啦，เราจะ落豉油嘅啫，แค่ใส่ซีอิ๊วแค่นั้นเองนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันหอยนะคะ ใส่เฉพาะซีอิ๊วก็โอเคแล้วจ้ะ 放少少豉油落去就得噶啦。就等多一陣啦，เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก่อนนะคะ 等多兩分鐘啦，ไปสักสองนาทีนะคะ โอเคล่ะ สุกแล้วจ้า โอเค 臘腸菜炒三誒，臘腸炒菜心就完成啦，เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โอเคจ้า 再見大家，拜拜。